สองสามพี่โอชัว
น้องชา
นั่นไง เหมือนจริงๆด้วย
อุ้ยอ๋อ
อุ้ยโฮมรันโฮมรันเวอร์นี้
넌 내 곁에 있는 지금 이 순간에 shoot.
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเหมือนเหมือนอีกวันหนึ่งแต่วันเดียวกัน
เราต้องเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเหรอ
เอาต้องเป็นแปลงเหรอได้งั้นเอากวมผมมาทำ
เปลี่ยนแปลง
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่
และนี่คือ part สองค่ะทุกคน
เรามาดูกันต่อกันว่าเราจะคิดเห็นตรงกันอย่างไร
อีกเท่าไหร่ เพราะว่าเพลงเสร็จเยอะมาก
คือตะกี้ทำมารู้สึกเยอะแล้วนะ เป็นสิบเพลงแล้วนะ ยังไม่จบเลย
เออจริงมึงตอนนี้กูรู้สึกว่าทอนจริงกว่าเสร็จ
เป็นสิบเยอะมากเลยอะ อ้าวใช่
เจ็บคอแล้ว
คือ ถ้าทุกคนเห็นเราไออะไม่ได้ไม่สบายนะ คือเหมือนตะโกนจนแบบ
ใครที่ยังไม่ดู part หนึ่งก็ไปดู part หนึ่งกันก่อนนะคะ
ถูกถูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วแต่คนตัดตัดนะคะ
แล้วก็แล้วก็แบบแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าใครอยากลุ้นตามกับเราก็ลองทายไปกันก็ได้นะ
ใช่
เห็นไหมมันตื่นเต้นนะ
ไปพร้อมกันเลย
มันตื่นเต้นนะ
ตอนหนึ่งสองสามทุกคนก็หนึ่งสองสามได้
เราต้องอย่างเงี้ย
เออ
กับเรา
จับมืออย่างเงี้ยโอเคปะ
สี่
อ่ะเริ่มได้แล้ว
อ่ะเพลงเพลงต่อไปนะคะ
เพลงต่อไป
หนึ่ง สอง สาม
พักตูกูมี
สามสองหนึ่ง
พี่โอ
เหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนไหมเอาเหมือนเหมือนเหมือน
อ่านว่าเหมือนเหมือนมา เก่งเก่งเก่ง
เอสคูเพราะอะไร
ตื้อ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 
อุ้ยเท่านี้จริงๆพี่ครูป่ะที่สุดในใจมา
ต่อไป
시원하게 Left and right, left and right, left and right, rip it, rip it.
โอ้กูโอ้กูมีแต่ว่าไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลยเปล่ากูมี
อ่า
ทำไมกูไม่มีในหัวเลยวะกูรู้สึกว่า Left and Right เป็นเพลงของแบบเห็น Seventeen ทั้ง
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
วงเลยอะ
เข้าใจ
เข้าใจ
อ่ะ Left and right ทุกคนคิดว่าไง เริ่ม
กูว่าไม่เหมือนกันได้เลยเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
โอเค
เหมือนเราไหม ยังไง
มีใครเหมือนนี้ไหม
เมน
มึงตอบใครนะ
โนเกียว
โฮชิ
เพราะว่า
โฮชิ
มึงอะ เอ้ยเอ้ย
กูอะ ชิโอวดา
เอ
อ่าอ่าอ่า
อ
ชิโอว
อ่า
เย้
ดาเกอย่างนี้เลย
เอ้ย
แต่อันเนี้ นึกถึงตอนนึกถึงภาพภาพภาพชุด
อ่า
เลยรู้สึกเห็นโดคยอมกับ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ ได้
Left and Right ดูเหมาะอะไรอย่างงี้
เออเออจริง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 
จริงดู
เพลงต่อไปของเราคือเพลงนี้จ้ะ
Happy ending, happy ending, happy ending, happy ending.
Happy Ending Happy Ending
กูมีแหละ กูมีแหละคนเดียวเลยแบบแรกกูมีเพราะว่าเป็นท่อนที่กูแบบจำแบบในหัวเลยอะมีได้
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเราสามคนเสพไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
อืม
เราเสพไม่เหมือนกันใช่ใช่
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่อะเนี่ยเสพเรื่องท่าเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูบ่อย
ท่าเต้น ใช่อันเนี้ยบางทีอ่ะจะจะดูเป็นแบบว่าเชิง เอ็ม วี ไม่ก็ฟังเพลงเพราะว่าแบบฟังไปทำงานไปอะไรอย่าง
อืม
เออใช่เหมือนกันเราปลูกไป
งี้
เป็นภาพแบบแบบเป็นวายของทุกคนที่เป็นวาย
วิ่งงงไปหมดแล้ว
วายไปแล้วแต่เราตั้งแต่เพลงด้วยนะบางเพลงจะแบบว่าดู พูดได้ไหมว่าบางทีดูซ้ำจน YouTube น่าจะเฉาแล้วอะ เอ็ม วี เพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่บอกก่อนเพลงเนี้ยกูจำจาก
เออ
เอ็ม วี นะ
อ่า
บอกก่อน
อ่า
โอเคอันนี้อันนี้เราจำจากเพลงอ่าไม่เป็นไรแต่ว่า
อันนี้เราก็ฟังเพลงเหมือนกัน
มา
จำไป
ไอ้อีกแล้วเหรอ
Happy Ending
คีโดกันอีกแล้วเหรอ
จะเหมือนกันไหมสามสองหนึ่ง
เวอร์นอน
พี่คู มา
เพราะอะไรเพราะเราฟังเพลง
ใช่
และอันเนี้ยดูเอ็ม
เข้าใจเอ็ม
วีเข้าใจเลยเห็นปะคือพอเราทำอะไรที่มันเหมือนกันอะไว้เราจะไปทางเดียวกัน
วี ทางเดียวกัน
Happy Ending อย่างเงี้ยมันเออ
ครับ ใช่
Happy ending, happy ending, yeah.
มัน
ดูดูเป็นเวอร์นอนสำหรับ
ใช่ใช่ใช่
ของกูท่อนกันแต่ว่าเป็นพี่คูแค่ท่อนแรกของพี่
เรา อ๋อ
Happy ending, happy ending.
อ่
แล้วแล้ว
อ่า
า
อ่าอ่า
แบบใน เอ็ม วีแต่ว่าตอนนั้นอะตอนนั้นแบบแบบพี่คุปคือ mass มากใน เอ็ม วีแล้วเพลงเนี้ยคือท่อนเนี้ยคนแบบเอามาลงเต็ม
อ่า
อ่าอ่า
เลยอะไรเงี้ยแล้วเออมีจริงอะไรเงี้ยใช่ก็เลยจำ
เข้าใจ
หล่อว่ะ
พี่คู กูมีอยู่กัน
อ่ะเพลงต่อไปคือเพลงนี้
여름밤에 우리를 새기고
โอสโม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 อ่ะ
ไม่รู้จะเหมือนกันไหม
กูมีเหมือนกัน
อ่ะสองสามพี่
หนึ่ง
น้อง
อู
โจชัว
ชาน
นั่นไง เหมือนจริงๆด้วย เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าตะกี้ใครพูดน้องชาน ตอนแรกจะโผล่น้องชานแล้วเพราะท่อนนี้โอสโม
ใช่เหมือนกันเลยท่อนนี้เลย
โอสโม
ท่อนนี้เลยจำเหมือนกัน
แต่ว่าแบบโผล่มาโจชัวแบบแรกคือเชื่อสัญชาตญาณแบบแรกมากกว่าแบบ
อ่าอ่า
อืม
กูก็แบบเออ
ดู
ต้องแบบแรกจริงๆใช่
จริง คือกูอ่ะชอบพี่อุจิตอนตาก็กาโอ
อ่า
อืมเออ
อ่าอ่าอ่า
โอเขาอยู่ตรงกลางไง
เออเออ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เออกูนึกออกนั่นแหละก็เลยเป็นพี่อุจิ
고맙다 고맙다 또 고맙다 뿐이지만
โอ้ยชอบเพลงนี้ที่สุดเลยล่ะ กูมีแล้วได้ปะ
กูก็มีแล้วกูมีแล้ว
Thanks
หนึ่งสองสามโดค
โด
พี่แม่
ยอง
ยอง
คือพูดได้ไหมว่ามีสองคนเข้ามาคือพี่แปดกับโดคยอมพี่แปดคือท่อนมันจะมี
อืม
ท่อนสอง
ท่อนหนึ่งที่พี่แปดทำอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
กับโดคยอมคือท่อน
สุดท้ายปะ
โคมาตาโค
ใช่
มาตา
นะ
คือมันก็เลยตอนนี้แบ่งออกเป็นสองหัวแบบระหว่างจะภาพจำให้เป็นท่าเต้นหรือภาพจำที่เป็นท่อนร้อง
ไม่ ใช่ก็เนี่ยเพราะพี่มันฟังเพลงกูรู้ท่าเต้นไงเออเพราะเนี่ยเหมือนเนี่ยบอกว่าเออนี่ก็เต้นเพลงนี้เคยได้ครบใช่ปะแล้วคือตอนแบบฮุกสองพี่แปดท่อนตรงกลางอะที่ที่มันแบบเป็นท่อนเนี้ย
ใช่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 
อ่า อ่า
เอ้ยอันคือโคตรที่ที่แบบ
อ่าที่เป็นท่อนเหมือน feel เบรกแดนนิดนึง
ใช่อันนั้นคือแบบมันจำมากเลยอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่แปดก่อนแต่ว่าถ้าเป็นพูดพูดถึงฟังเพลงอะท่อนนี้ก็ต้องแบบ
ใช่ใช่ต้องโคมาตา
the best อะ โคมาตาใช่
ต่อไปเป็น น้องเริ่มพูดกายเองได้แล้ว
เออแต่
หนึ่งสองสามพี่จุน
พี่ครู
อ่ะใครตอบพี่ครูเชิญค่ะ
น้องน้อง
พี่ครูเพราะ
กันละกัน
นอนในโบกาเฮ
มันร้องมันร้องมันร้องว่าการบูนไกเฮ
ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
กูอะนอนพูดกายเฮกายเฮ
อ่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงแว่ววะเฮ้ยส่วนอันนี้ตอบเอ่อจุนเพราะว่าไม่รู้อีกแล้วอะ
มัน
ไว้
แดงแหละ
ไว้ป่ะไว้เพลงเนี้ยนนทบุรีกับเฮมันดูเป็นความ
เออ เฮ้
ดูเป็นพี่จุนอันนี้เพราะอะไรนะโดยอมเหรอ
แต่แต่ก็ใช่คือไม่รู้มันแค่รู้สึกว่าเป็นเคอะแค่เลยเออแบบ
อ่า
เฮ้ยจริงๆอันนี้คือหาเหตุผลยากมากเลยนะด้วยความที่มันเป็นแว็บแรกว่าเราถึงเห็น
แรก ยากความแบบแรก ใช่
จริง
นึกถึงใครในเพลง
ใช่
คืออย่างนี้ส่วนใหญ่อะเรามองไปสิบสามคนนั่นแหละแต่แค่จะมีบางเพลงที่แบบสมมติเอ้ยเป็นคนนี้แบบมันเปรี้ยงป้างมา
ใช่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  ใช่
อ่า
ก่อน
ใช่
ใช่
ได้
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไงปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เพลงอื่นมันขึ้นอยู่ว่าเราเสพยังไงอะ
เออต้องบอกเคลมก่อนว่าไม่มันไม่ใช่ว่าเราแบบ bias อะไรยังไงนะ
เออจริงจริง
เราเห็นถึงบอกว่ามันเลือกยากเพราะว่าเราอะเห็นภาพสิบสามคนคือ
จริงๆตอบทุกเพลงเลย
ขาดไปคนนึงมันก็ไม่ใช่ Seventeen เว้ยในความจริงเราก็เลย
ใช่ แต่แค่เหมือนกับว่ามัน
ถ้าแว็บแรกเข้ามาในหัวเพลงนี้คือใครอย่างนี้มากกว่า
เออ
มันคือความเคยชินเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ว่าเราเห็น
เสพแบบไหนด้วยประเด็นถูก
หมายถึงว่าเราเห็นใครในเพลงหมายถึงว่า
แบบนี
จะพูด้ว่าไงมันคือเพลงแบบจุดพีคของเพลงแล้วเราจำสามารถจำได้อ่ะ
จำเออ
เลียวมากปะกูขึ้นยาวนะ
กูอยากได้ที่ชาร์จแบต iPad ด้วยหมายถึงว่า เรียนศาสตร์มันมีสายปะมันมีอันเนี้ยได้ปะ เรียวมากเรียวมากเรียวที่สุดในโลก
อ่าต่อไปเพลงต่อไปเลยนะ
คอคออุ๊ย
เพลงนี้ชื่อเพลง
อ่ะคอคอคอ
เฮ้ย ขอพูดได้ปะเพลงเนี้ย
ได้
ดูที่วีเต้น เยอะกว่าที่ดู Seventeen เต้นอีกอะ
ก็ดวงมัน อ่ะคอคอคอเพื่อนเพื่อนนึกถึงใครกันบ้างเมนมาก่อนก่อนที่พวกเราจะตอบ
เพราะอะไรเรายังนึกไม่ออกกูยังเห็นเซนทรีในหัวกูอยู่เลย
เริ่มเลยปะหนึ่งสองสามโฮชิ คือขอโทษใครละ
มีใครดู
เพราะ
ไม่มีเหตุผลอีกแล้ว
เพราะ เพราะกู
ขอดูขอดูอีกที
ไม่เหมือนกันเลย
เอโรเชเชเต อีไทยอีหัดอาเย
ไม่คือเข้าใจไหมว่าคือของพี่อ่ะพอดูเราพอดูพอดูใช่ปะส่วนเนี้ยพอเต้นไงแล้วคือมันเป็นเพลงล่าสุดที่เราซ้อมแบบมันเพลงล่าสุดที่เราออกงานแล้วดูบ่อย
ซ้อมเต็ม
อ่า
เออแล้วคือแบบ
จริง
อ่า
ซ้อมหนักเพื่อแข่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดูโฮชิบ่อยแล้วมีความแบบจำภาพว่าเพลงนี้กูต้องเป็นโฮชินะปะมันก็เลยแบบมีโฮชิมาในหัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เพลงนี้ท่าเต้นมันแบบ
เออ
มันรุนแรง
รุนแรง มันดูมันดูเป็นพี่โฮซีที่แบบอะไรอย่าง
อ่า
จริงๆ
นั้น
นึกออกใส่แรงใส่แรง
ให้ให้ตื่นอ้าวตื่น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 
อ่า
เออแบบ
ตื่นเอออันนั้นอันนั้น
อ้าวเออใช่
พี่โฮชีคือเต้นเหมือนแบบชีวิตนี้จะไม่ได้เต้นแล้วอะเออเต้น
คือชี
ทุกเพลงนะ
ตลอดไป
จริง
พูดได้ไหมว่าทุกเพลงเขาเป็นอย่างนี้
เออแบบเขาแบบโอ้โหเกิดมาเพื่อเต้น
จริง
เอาเพลงต่อไปสิ
내 맘이 커져가네 가네 Come into my memory.
กูก็มีนะเพลงนี้
กูพูดได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
정신 차려 정신 차리
เซอร์ เอดาเอดา
พอเลยนะ
อะไร
เอาจริงๆไหมเพลงเนี้ย สิบสามคนอีกแล้วอะ
จริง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 
จริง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 
ยากมากสำหรับกูยาก
ยากยาก
เออมันยากจริงเพราะว่าแบบ
มากมาก ไม่รู้เพราะอะไรจาก first impression อะเป็น หูเป็นตกใจที่สิบสามคนไม่ impact ขนาดนี้เลยเหรอวะอย่างนี้เว้ย
แล้วอีกรู้สึกว่าทุกท่อนอะมันเด่นด้วยตัวมันเองแล้วเลือกทุกคนหนึ่ง
จริงจริงจริง ไม่ตอบได้ไหมอันนี้ไม่ตอบได้ไหม
ไม่ได้ ต้องเลือกคน
นึกไม่ออกอะ
หนึ่งสองสามมีกระดู
จอยา
ขอบคุณมากที่ยังมีคน ที่ยังมีคนเหมือนกู ขอบคุณมาก
เพลงนี้ยากมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
เฮ้ย ก็ท่อนแรกอีกแล้วแบบว่า
อืมท่อนแรก
อ๋อตอนแรก
อย่างเงี้ยมันมันที่ทำมันทำอย่างเงี้ย
แต่คือคือ
내 머릿속을 파고들어 더더더 구석구석 파헤치고 달리면서 부딪혀.
เดี๋ยวกูจะไป
แล้วเนี่ย
ของกูเอาแรกเพลงเนี้ยคือที่บอกตอนแรกกูแค่รู้สึกว่ามันสิบสามคนใช่ปะบังเอิญมันมีคนน้องคนนึงทักมาไอจีกูพี่วี่หนูโดนตกถามว่าโดนตกอะไรเพราะแฟนแคมมินกิยูอันหนึ่ง
อ่า
มึงแล้วเขาเนี่ยโซเมชาปึ่งเนี่ยก็เงี้ยก็เงี้ย
อ่ะ
เคยเห็นใช่ปะเคยเห็นใช่ปะ แล้วว่าอันนั้นน่ะตอนแรกอะสมมติสมมติสมมติว่ายอด
กูไหว้เทพเจ้ามีกันอยู่อยู่อย่าเพิ่งรบกวน
สมมติว่า แล้วจากคลิปนั้นน่ะคือน้องก็บอกโดนตก กูดูต่อว่ากูก็โดนตกเหมือนกัน
อ่ะต่อไปสิ
누르지마 Despacito 네 맘에 불을 지펴
อ๋อ
Flower อ๋อ
ไม่ต้องคิดแล้ว เย่เบบี้ปิดก่อน เย่เบบี้ปิดก่อน ได้ เพื่อตายกันทั้งนั้นหนึ่ง
หนึ่งสองสามโอ้โห เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้กูกาดตกวะกาดกูตกมากเลยอ่ะ
กูแค่
ใช่ใช่แต่ว่าตอนแรกกูก็นึกคือตอนแรกอะจะนึกถึงวันอูแต่ว่า ไม่รู้เพราะอะไรพี่พี่อูจี
มึงแต่เอาจริงๆอย่างที่พวกมึงบอกว่ามันเลือกยากเพราะว่า character สี่คนมันชัดมากแต่ว่าที่เลือกพี่วารูก็อย่างที่บอกว่าคือท่านั้นแหละมันแบบ
มันเลือกยากมากเลยอ่ะใช่ใช่
ไม่
แล้วไฟเป็นสีแดง
อ่ะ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 นึกออก
แล้วอย่างอะไรรู้ป่ะคือกูรู้สึกว่าท่อนเสียงที่อุนวันอูอะมันติดหูกูมาก
เออเออเออใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่
กู
อุ๊ยแต่เพลงเนี้ย
ใช่ใช่
เสียงมันอะ
คือเสียงทุกคนน่ะคือเสียงทุกคนดี
ดี
มันจะมาเหมือนเหมือนโทนเสียงอะมาเหมือนกัน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วตัดด้วยที่ว่าอูเป็นคนที่สามพูดร้องขึ้นมามันแบบพูดอะ
วันอูใช่ ใช่
เออใช่
แล้วทำไม
ใช่
ใช่
กูถึงนึกถึงพี่อูจีเพราะอะไรที่ว่าอูจีเซ็กซี่มากมึง
ใช่ ใช่ แต่แต่ที่บอกว่าวันแรกแรกกูอะ
วันกับพระเจ้าเหรอ
กูว่าอีกแล้วกูว่าอีกแล้ว
แวบแรกกูอะคือวันอูแต่ใจกูอยากได้โฮชิเพราะกูชอบโฮชิเพลงนี้มาก
คือ อ่า มาต่อ
나를 알려준 나를 보여준 너는 나만의 꽃이니까
กูมีแล้ว
ฟลาเวอร์
ฟิอ่ะขอ เกริ่นก่อนได้ปะเกริ่นก่อนได้ปะเพลงเนี้ย
กูมีแล้ว
คุยกับวี่ตอนนั้น
เออมันชอบมาก
อยู่ๆอ่ะชอบ Flower แบบกระทืบเท้าอ่ะใช่คือไม่ค่อยฟัง
ที่แบบ
Flower แล้วพอฟังปุ๊บอะ move on ไม่ได้แล้วตอนนั้นอ่ะฟังทุกวันฟังแบบวน
พี่ได้แล้วฟลาเวอร์
วน
ชอบมากเลย
พี่ได้แล้ว
ตอบเลยว่าตอบเลยว่า
พี่ได้แล้ว
กูมีไง
เริ่มเลยปะล่ะ
กูบอกว่าจะเหมือนกันกูอยากจะเหมือนกันกูว่าต้องเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เหมือนแน่เลยอ่ะ
กูว่าต้องเหมือนกูว่าต้องเหมือนกูต้องเหมือน
เอาเลยจับมือ จับมือ
มือหนืดแล้ว
จับมือ
กูว่าต้องเหมือนกูต้องเหมือน
Flower นะทุกคน
ไม่เหมือนแน่ๆเลยของกูเนี่ย
หนึ่งสองสาม
น้องโม
สี
ว่า
ถูก
มึงสกวานมึง
ใช่
น้องนิโน่ ขอโทษอ่ะ
มึงสามเพลงติดแล้วนะที่ที่ทุกกับเวียเหมือนกันแต่มึงไม่เหมือน
เขาไม่มีผิดมีถูก
เอาพูดเฉยๆไง
เห็นว่าพูดแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่ามันอ่ะกำลังด่านี่อยู่ทุกคน
เราไม่เคยด่าเพื่อนเราแค่บอกว่าก็เป็นแค่สามเพลงที่มึงไม่เหมือนไง
กูจะเอากล้องวงจรปิดไปติดไว้ที่นี้จะได้รู้คนเขาจะได้รู้ว่ามึงอะนะ นางร้าย
อ่ะทำไมก่อน
อาจจะเพราะว่าฉันน่ะดูท่าเต้นบ่อยมากดูเพราะว่าดูดูเพลงนี้
อ๋อเพราะเพลงนี้น้องคิดใช่ไหม ใช่เพลงนี้น้องคิด
เออแล้วคือตอนที่เห็นท่าเต้นอะคือแบบอย่างเงี้ยคือชอบแบบชอบ
เออ
ยังไงนะ
มากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือแบบชอบมากด้วยความแบบท่าเต้นดูมีความแบบน้องชาญแบบบอก
เออเออเออ
เข้าใจกูป่ะเลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยน้องชาญเข้ามาในหัวอ่ะทำไมถึงเป็นซึงกวานทั้งคู่
เข้าใจเข้าใจ
มา
ไม่รู้แต่กูคิดว่าพอเพลงเนี้ยขึ้นมากูจะคิดถึงเสียง
เราเป็นน้องปะ
อ่าเสียง
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันได้ได้ได้
ท่อนฮุกอะในชื่อ
เหมือนกันใช่
ไปต่อ
저 멀
อุ้ยอ๋อ
อุ้ยโฮมรันโฮมรันเวอร์นี้
ทุกคนมันมีที่มาขอแปะขอแปะขอแปะเพิ่มเนี่ยเวอร์เนี้ย มันเป็นที่มาของแขกสลัดด้วยนะใช่ไหม คือที่มานะคือเรา เราอ่ะชอบเจนนี่ใช่ปะแล้วบังเอิญเหรอแต่ว่า
ไอ้นี่กลับมา
ชอบมากแล้วแบบไม่ติดแล้วเราอ่ะได้ดู react กัน
เออ
แล้วก็จะมีท่อนท่อนหนึ่งที่เราแบบ มึงหยุดด้วยมึงจะดูนี่นะ
มึงจำมึงจำได้ปะที่เราหงายไปหมดเลย
มึงคิดว่าคิดว่า
เดี๋ยวแปะถ้าหาคลิปเจอเดี๋ยวแปะให้ดู
วันนี้เราแบบเรารู้เราดูบ่อยใช่ไหมแล้วแบบเราดูว่า react แบบเป็นท่อนนึงแบบ คนนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วเราก็แบบลุ้นกันอยู่อย่างเงี้ย
เออ ทุกคนทุกคน
ล้มทั้งเป็น
คือถ้าใครยังแบบว่ายังไม่ได้ดูหรือว่าดูแค่รอบสองรอบไปดูอีกไปดูอีกทันทีโฮมรันนะคะ
ไปดู
Party on Party on ที่ Seventeen ไปเต้นบนเรือ
เรือ
คือ
ให้ทุกคน
ทุกคนรู้จักแบบทายาทคนรวยปะ ทุกคนรู้จักแบบคุณชายปะทุกคนรู้จักแบบ เทพบุตรสี่เทพบุตรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขามาจากเหมือนเขาเป็นเจ้าชายจากสิบสามประเทศมารวมกัน
อุ้ยคันหัวคันหัว
เหมือนเจ้าชายมา
เหมือนอยู่ในนิยายอ่ะ
เข้าใจปะเออเหมือนแบบ
เขาอะไม่ได้เดินนะเขาค่อยๆลอยลงมาจากฟ้า
หนึ่งสองสาม
พี่แปด
พี่แปด
เออ
แต่ว่าเพลงเนี้ยจริงๆอะทุกคนแต่ว่าพี่แปด
โฮมรันต้องพี่แปด ทำดิโฮมรัน ทำดิ
จุด
ได้ ได้
ใช่
แต่ว่าไม่มีใครเห็นนะ
คือโฮมรันอะ
ทำไมวะ
เหนื่อย คือโฮมรันอะคือด้วยมีความพี่แปดแบบดูเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ก็ศูนย์ดูมีความแบบพี่แปดอะ
เออ
แล้วถ้าจบใครยังไม่ดูขอให้ไปดูขอร้อง
ทุกคนจริงๆมันแบบ
เราเราหงายสามคนอะ
คือแบบคือ ที่อย่างพี่วี่บอกว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ทำให้เราคิดจะทำ
จุดเริ่มต้นเลยนะ
YouTube เลยนะทุกคนเพราะแบบเรา react แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแบ่งปันสิ่งสิ่งนี้ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราเป็นยังไง
แต่คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนั้นไม่อยากที่ไม่อยากมาเปิดเผยเพราะว่าหน้าเย่มาก หน้ายมมากคือเล่นนั่งอย่างเงี้ยนั่งนั่งเอาขาขึ้นอย่างเงี้ย
ทุกคนมันยังเอาขวางขึ้นใช่ไหมแต่กูเป็นนี้ค่ะ
คือคลิปนั้นนะเอามาเผยแพร่ไม่ได้จริงเดี๋ยวจะแปะมาให้ดูเฉพาะท่อนแล้วกันนะ
แค่ท่อน
แค่ท่อน
เอาเอาท่อนเราสามคนเหรอ
แต่
ถ้าคลิปนี้
ถึง
ห้าร้อย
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 ก่อน
ถ้าถึงห้าร้อยก็จะ
ห้าร้อยเท่านั้นก่อน
ไม่ตอนแรกกูตั้งไว้เท่าสูงความจะได้ไม่มีวันได้ดู
อ๋อ อ๋อ
ห้าร้อย
ห้าสิบ
เจอแน่อีสามคนหน้าสด เฮ้ยกูเหมือนค่าตัวเลยอะ
คืออีพวกนี้หน้าสดกูก็หน้าสดนะแต่กูอย่างนี้นะ เอาต่อไปเลยละกัน
우리 둘이라 괜찮아. Crazy love, crazy love. 때묻지 않은 너와 나 Crazy love, crazy love.
ว้ายกู
แก กูรู้ป่ะเพลงเนี้ยกูมีหลายคนมากแต่กูมีแบบแรกแล้ว กูมีแบบแรกแล้ว
พูดได้เหรอสาม
เลย
สองหนึ่ง
สักทีสักทีสักที
เพลงนี้เราต้องพี่จองฮันเท่านั้นเท่านั้นเหมือนเวลาเราตอบฮิตที่บอกว่ามีกันอยู่เพลงนี้ต้องพี่จองฮันเท่านั้นเกือบ
ที่สำคัญเท่านั้น
ถ้าหลัก
มันต้องจริงๆต้องต้องพันจริงๆเพลงเนี้ยต้องพันจริงๆ
ไม่
ๆไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าให้พี่พูดก่อน
อันนั้นแหละ
ไม่งั้นพูดแล้ว
ไม่คือที่จะบอกอ่ะคือพี่จองฮันคือท่าที่พวกเราชอบเต้นเฮ้ย
จริงเลย
แล้วพี่จองฮันคือเวฟจนข้าวสุกแล้ว
Crazy love, crazy love, crazy love.
เวฟจน พี่จองฮันเวฟจนเซเว่นบอกว่า เปิดสาขาใหม่ไปเลยค่ะเวฟไปเลยอย่างนี้เลยเข้าใจปะ มันเวฟเกินไปแล้วอะ
ต่อมาหลังจากที่เรากรีด บ้าในความรักไปแล้ว ใครที่ยังไม่รู้ เวฟจนเข้าสู่จริงไม่รู้นะ
เจ็บคอมาก
คนพี่เจ็บคอมาก
เจ็บคอมาก
เฮ้ยไม่เคยอัดคลิปไหนแล้วเจ็บคอขนาดนี้
จริง
<coughs> โอเค
วันนี้คือวันที่วี่ react เยอะที่สุดในชีวิตแล้วนะ
อีวี่กิน
บอกให้รู้ไว้อีวี่กรีดดังมากอะ
ทุกคนคะ อีวี่เป็นตุ๊ดเหรอคะ แต่อันเนี้ยดังที่สุดในชีวิตตั้งแต่คบกันมาตลอด
ดูไม่ออก
ยี่สิบสี่ปี
จริงจริงจริง
เอาเพลงถัดไปแล้วนะหนึ่งสองสาม
I'm ready to love. 내게 말해줘. Can we stay together? Can we stay together?
กูมี
อุ้ยแล้วนี่ดูเลิฟเห รอขอขอฟังแป๊บนึง
Ready to love
ของกูแบบแรก
my hand.
ของกูทุกคนเราชอบเพลงนี้ที่สุดในบรรดาทุกเพลงของ Seventeen
ฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อ ฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อ
จริงใช่มันไม่เคยไม่เคยเบื่อเพลงนี้เลยแล้วฟังทุกวันจริงๆอะ แบบเพลงก็ดี
แกสลิมโยชอยเหรอพูดได้ปะ
เออขอโทษนะที่แบบเป็นสลิมสลิมสลิม
แต่
Ready to Love
แปลกมากที่เพลงของโยชอยดีมาก
ดีมากแต่ไม่พูดดีกว่า
จริง
ไม่พูด
กะหลัดทุกคนรู้ดี
ตลาดทุกคนรู้ใช่
สามสองหนึ่งหัว
โอเคอุ้ยมึงรู้ปะกูเกือบคือกู
โอเค
คือจะบอกว่าเมื่อกี้คือจะบอกว่ามันอันเนี้ยเป็นแอบส่วนตัวเพราะว่าเราอะชอบโฮชิเพลงนี้มากถามว่าถ้าพูดถึงว่าเพลงเนี้ยเหมาะกับใครที่แบบให้มันเลือกคนหนึ่งก็ต้องแบบพี่ชูเหมือนกัน
อืม
อืม
โดดเห็นไหมทนเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเพลงแบบ
คน
นุ่มโท
อืม
Ready to Love คืออะไรเพลงหวานเจี๊ยบ
มัน
เลิฟเหรอ
เซิร์ชออกไปเลยค่ะ ตัดลงเลยค่ะ ให้เห็นความอัปยศ Ready to Love หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยมึงแซวกูสี่ห้า กูว่าเขาเป็น
เอ้า
มึง
ก็บอกว่าเพื่อนบอกว่าเพลงนี้ที่เราเพลงหวานเจี๊ยบ
เพลงเพลงกูหวานเจี๊ยบเหรอหวานเจี๊ยบเหรอ Hey you love
เจี๊ยบ
สมัยนั้นสมัยก็เวลหนึ่งอยู่ตอนนี้ up เวลแล้ว มา Ready to Love อ๋อเราตอบพี่โจชัว
ใช่
ด้วยเสียงด้วย mood ท่า
อืม mood and tone
mood and tone
เออกูกูคิดเหมือนนี้
แล้วยิ่งเราอ่ะได้ดูพอพักหลังๆมานี่ตามดู Insight บ่อยมากแล้วแบบว่าก็ให้เห็นแบบอย่างพี่อูจีก็บอกว่าทำไมถึงเลือกพี่พี่โจชัว
อ่าอ่าอ่า
ชัวร์ท่อนนี้
เริ่มขึ้นเพราะว่าเขาเหมาะกับ
อ่
แต่จริงแต่
โทนแบบนี้
าใช่ใช่ใช่แต่
จริงเขาบอกจริง
ก็เลยเลือก
เสียงพี่ชัวร์เพลงเนี้ยหวานมากเลยนะเอาเอาหวานเจี๊ยบจริงเอาหวานเจี๊ยบ
เห็นไหมก็บอกแล้วมันหวั่นชา
ไม่แต่คือเพลงระหว่าง Adore You กับเพลงเนี้ย <laughs> หวานกว่ากัน
ก็กูมาในยุค Ready to Love
หวาน
อ่ะทุกคนเพลงต่อไป
หวานเจี๊ยบ
넌 내 기억을 지워야 돼. I'm poison.
เฮีย
มีแล้วไม่ต้องพูดถึงกูมีแล้วกูมีแล้ว
กูกูว่ากูคิดอะไร
กูว่าเหมือนกัน
กูเหมือนกัน
กูว่าเราเหมือนกันเพราะว่าเราพูดถึงเยอะมาก
กูว่าคนเดียวกัน
กูเตรียมเลย กูเตรียมเลย
มือระวังนะพงมือระวังนะพง
แต่ ถ้าผิด
ปล่อยกูเลยนะไม่คือสะบัดเลยนะ
ก็คือแค่ผิด แค่ผิด
ใช่ปะ
แค่ถ้าตอบผิดกูตัดออก
ทุกคนคิดว่าเฟียคือใคร ตอบ
สามสองหนึ่ง
กูขอร้องเลยนะอันเนี้ยตัดมาม่าขึ้นมาให้กูเดี๋ยวนี้
ใช่ ผมเทาน้ำเงินวะผมเทาน้ำเงิน
넌 내 기억을 지워야 돼. I'm poison. I know I can't take it no more.
เท่านั้นพี่วอนโอ
กูจะอ้วกกูจะอ้วกกูจะอ้วก
คือเพิ่งพูดคือเพิ่งพูดกันล่าสุดเองว่าผมเทาพี่วอนอูคือตอนนั้นอะเรามองเห็นเป็นสีเทาๆคือ
เทาน้ำเงิน
feel ประมาณเทาน้ำเงินพี่วอนอูตอนนั้นคือ
เทาเออเทาม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินเลย
แล้วด้วยคอนเซปต์เพลงและคอนเซปต์การขึ้น perf วันนั้นอะ
คือมันดีมากอ่ะ
มีความเป็นแบบ
แล้วแล้วรู้สึกว่าสีผมและสีเสื้อคลุมสีแดงมันมันตัดมากนะกับกุหลาบอะ
ขนลุก พี่วอนอูคือที่สุด
เอ้ยช็อตกินกุหลาบคือกูจำขึ้นใจเลยอะ
โอ้โหที่อย่างเงี้ยเรากัด คือเราอะแพ้ทางที่คิดว่ากระหลาดหลายๆคนก็น่าจะแพ้ทางเซปคอนเซปต์แนวนี้อยู่แล้วอะ
เออคอนเซ็ปต์แบบดูเซ็กซี่แข็งแรงแข็งแรง
จริง จริงเอาตรงเพลงนี้คือแบบโห
โอเค
ไปค่ะต่อไป
ต่อไป
그대에게 그대에게 전해주고 싶은 이야기 그대에게 그대에게 말하고 싶어 이렇게 또
โอ้ยยากอะเพลงยากจังเลยอะ
นี่กูว่ามึงกับกูอะเหมือนกันแน่เลย
จริงเหรอ
คือ I always need you
ทุกคนคิดว่าเพลงนี้เอ้ยทุกคนคิดถึงใครเพลงเนี้ย To You พอไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ซองมิน
จองฮะ
แต่ของมึงแต่ของมึงแต่ของมึงกันนี่แหละ
ตอนแรกจะคิดถึงซอกมินเพราะว่าซอกมินหอนแล้วก็ถ่ายเพลงให้ดูซอกมินเวลาร้องขอพูดได้ปะ
กูสั่นเลย
ซอกมินเวลาร้องเพลงเนี้ยยิ้มมาจากใจมาจากโคนมาจากเนี่ยขออนุญาตมาจากนี่เลย
จริง
ขึ้นมาถึงนี่ซอกมินร้องถึงนี่แต่ ตอนแรกอะคือด้วยความที่ถ้าบอกว่าแวบแรกอะ กูกูเสพไง
อ่าเข้าใจ
กูเสพภาพ
เข้าใจ
จากแล้วมันอะกลายเป็นเห็นภาพความหวานของพี่ซองฮันแต่ถ้าฟังเพลงนะทุกคนจะรู้เลยว่าแบบ
อ่า
ซอกมินเป็นคนที่ร้องเพลงเราเห็นว่าซอกมินยิ้มทั้งๆที่เราไม่ได้ดู เอ็ม วี หรือดูอะไรอะเข้าใจปะ
จริงอันนี้จริงอันนี้จริงเสียงมันมา
เห็นภาพเลยใช่ปะ นั่นแสดงว่ากูเขาบอกได้เหรอวะ
แล้วของของของกูอ่ะคือมันรู้สึกว่าเป็นเสียงอ่ะชัดมาก
เขาร้องเขาอินไปกับเนื้อเพลง
เขามีความสุขที่จะร้องเพลงไงเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่มีความ
อืม
เออ
สุข
หมายถึงว่า
บอกย้ำอีกรอบ
ชัดชัดมันชัด
มันชัด
ทุกคนเราไม่ได้ bias หรืออะไรนะแต่คือแบบมันคือแบบเป็นภาพจำของเราอะไรอย่างนี้
ใช่ มาต่อเพลงต่อไปเชื่อว่าหลายคน
อุ๊ยกูจะเจ็บคอกูจะตายไหม
เพลง Crush
You my crush, I got a crush on you. 나는 너에게 rush. You my crush, I got a crush on you. 너 말고 전부 다 hush, hush.
เพลงนี้เสียดายที่ไม่มีเอ่อหนุ่มจีนสองท่าน
จริงจริงจริง
รอคอยอยู่นะคะ On you หนึ่งสองสาม
มีกระโย
โอเค
เก่งมาก
You my crush
ทำไมทำไมทำไมเป็นยู
แล้วก็ท่อนเพลง
Not as though my เฮ้ย เพลงเดียวกันปะ
ไม่อะ
เพลงเดียวกันปะ
มึงรู้บ่อยมาก
눈을 보고 느껴
มึงรู้บ่อยมาก
โอเค
เออ
Oh baby แล้วก็ you my you my crush I got a crush on you ทำไมถึงเป็นซอกมินคะ
อ่าไอ้คนนี้ยอมไม่คัชอันนี้
อ่าในคอนเสิ
ไอคอน
ร์ต
เห็นภาพในคอนเสิร์ต
จำแซ่บ
คุยอันนั้น
เฮ้ยอุ้ยแต่
พูดได้ไหม
ใครว่าใครไม่จำบ้างนะใครไม่จำบ้าง
ละนั้น มึงกูคอแตกเลยเมนกูเท่มากกูไม่ไหวแล้ว
เราเปิดมาเพลงเพลงแรกเนาะ Crush อะตอนต่อนในคอนเสิร์ต
ใช
Power of Love แบบตุ้มอย่างเงี้ยโอ้โห
You are my crush.
โอ้ โอ้
มา เพลงสุดท้ายของวันนี้ไม่งั้นคลิปนี้จะประมาณห้าชั่วโมงแค่ก็คือเพลง
Rock with you
Rock with You เป็นเพลงล่าสุดเอาไม่ใช่จ้า
ของไมเคิลแจ็คสัน
Rock with You ของ Seventeen ซึ่งเป็นเพลงล่าสุดที่เราได้ยินจากเซตมานะคะ
กูก็มีแล้วเหมือนกัน
Tell you this time I wanna rock with you Moonlight 이 밤을 shine on you.
ว่าคนละคนคนละคน
กูก็ไม่มีเพราะกูชอบสิบสามคนเลย
ของกูมี ติดตามเนี่ย
โอ้ยกูคิดอ้าว
โอเค
ตายแล้ว
กูว่ากูว่าอันเนี้ยเหมือนกัน
กูก็ไม่เหมือน
เพราะรู้สึกว่าทีเนี้ยเราเสพคนละแบบ
Enough for you
หนึ่งสองสามแปด
พี่สองฮานี่ เห็นปะเพราะอะไร
อันนี้ใบแอดแต่กูใช่แต่กูพี่แปดนะ
เพราะว่า
ก็ I just want
I just want you I need you.
to love
ตอนแรกจะเป็นแปดแต่ว่าด้วยความที่เห็นพี่จองฮันบ่อยกว่าในการขึ้นมา
เออเห็นบ่อยกว่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าเข้าใจ
เออก็เลยเห็นเป็นพี่จองฮัน
ของกูส่วนตัวคือโอเคก็เต้นเต้นนี่แหละต้องเต้นต้องดูบ่อยแต่ว่าส่วนตัวก็คือว่าความเพลงแบบเนี้ยมันเหมาะกับจริตโฮชินิดนึงอะความสนุกสนุกแนวอย่างนี้หน่อยอะไรก็จะก็จะเหมาะกับโฮชิด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
อุ้ยแต่เพลงเนี้ยนึกออกยากมากเลยนะเพราะว่าแต่ละท่อนน่ะเหมือนสร้างมาเพื่อคนนั้นเช่นแบบท่อนเนี้ยก็มีความเป็นเวอร์นอนมีความมีความเวอร์นอน
มันดูเหมาะ เข้าใจละคนอืม พี่บุนอน เออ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 ดูแบบ
เออสวัย
เข้าใจ
สวแกะ
แก
ปะ
สวแกะ
หรือแบบท่อนที่ท่อนที่เป็นแบบต่อไปอะก็ดูเป็นแบบดีโน่อะท่อนที่แบบตึง
อืม
อ๋อเออเออ
ตึงอะไรอย่างเงี้ยดูมันแล้วแต่แล้วแต่มุมมุมของภาพด้วยใช่ใช่
มุมคนเออเออใช่
ก็คือในทั้งหมดที่เราทำมายังไม่ใช่ทุกเพลงของซิปนะ
จริง
ยังมีเพลงอื่นอีกมากม
ใส่แทร็กอีกใ
เยอะม
าย
ช่
าก
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะ
อืมแต่ใครที่แบบมีเพลงแบบเพลงไหนที่คิดเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันอะไรก็พิมพ์มาคอมเมนต์บอกได้
พิมพ์มาใช่
ค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปวันนี้นะคะเป็น part ที่สองนั่นเองสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ดู part หนึ่งก็อย่าลืมกลับไปดู part หนึ่งนะจ๊ะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็สุดท้ายนะคะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งไว้ด้วยนะคะเวลาเราลงคลิปจะได้เอ่อกดเข้ามาดูทันทีแล้วเรานะคะจะลงกันทุกวันเสาร์เวลา
สิบเอ็ดนาฬิกาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะ
แย่มาก
วันเสาร์สิบเอ็ดโมงไม่ค่อยตรงนะคะก็มาเจอกันได้ <laughs> เสียงนิดๆหยดๆหน่อยๆ
เอ่อ หน่อยๆ
ใช่
แต่ว่าประมาณสิบเอ็ดโมงทุกวันเสาร์นะคะทุกคนก็จะได้มาดูคลิปของพวกเราทั้งสามคนนะจ๊ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนแบบว่าเจ็บคอไม่ไหวแล้วอ่ะ
ขอมึงบ้านมึงมียาแก้ไอป่ะ
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
ค่ะทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย
ได้
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
มึงมึงมา